สวัสดีครับทุกท่านนะครับพบกับผม crazykornoni นะครับอยู่กับเกมมือถือเหลียงซานข้าเจ๋งสุดนะครับนี่เป็นไง นะครับก็จากที่รีวิวตอนแรกมันเป็นภาษา อ่า เวียดนามมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้มาเป็นภาษาไทยแล้ว นะฮะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูระบบกันคร่าวๆแล้วกันนะครับผม ก็ตัวเกมนะฮะจะเป็น อ่า นะครับตัวเกมเป็นแนว MMORPG นะครับผมซึ่งก็มีสี่อาชีพให้เลือกด้วยกัน เป็นยังไงดุมบัมบุมฮัมกันเลยนะครับผมตอนแรกลองตัวนี้ไปแล้วนะครับผมเรามาลองอาชีพนี้กันบ้างนะครับผมมีอะไรบ้างฮะเรามาดูกัน ก็มี จอมยุทธนะสายโล่มั้งนะครับพละกำลังพละป้องกันนะแล้วก็อันนี้สายพละกำลังพลังโจมตีนะครับแล้วก็ สาย damage ล้วนๆนะธนูนะครับผมแล้วก็ตามด้วย สายชาวนี่คืออะไรไม่รู้ <laughs> นะฮะน่าจะเป็น อ่า ฮิลละมั้งนะครับผมเป็นสายโลลิที่ หึมห้ามใช้ได้นะครับก็เกมงานดีนะผม <laughs> นะครับล็อกเพศนะครับก็ไม่มีให้เลือกเพศนะแต่ละอาชีพ โอเคไปดูระบบภายในกันเลยละกันนะครับ โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเนี่ยยืนแดน กันอยู่นะครับก็กระตุกกระตุกนิดหน่อย นะครับก็แล้วแต่เครื่องใครเครื่องมันแล้วกันนะครับเครื่องนี้มันคือเครื่องดัดดาดเครื่องหนึ่งนะครับผม โอเคตัวเกมครับผมอธิบายก่อนก็คือเป็นแนว MMORPG Auto จ๋าเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากที่ เล่นมาตอนแรก นะครับก็นึกว่าต้องกดอย่างเดียวไม่ต้องกดก็ได้นะครับผมปล่อยแม่งเลย นะครับมันก็จะทำ อ่า quest อะไรให้โดยเสร็จสรรพนะครับผมก็อาจจะมีแค่เข้ามากดแบบ อะไรนิดหน่อยนะครับผมอย่างเช่นมันสอนอะไรอย่างเงี้ยเราจะข้าม skip ไปเลยก็ได้หรือเราจะทำตามมันอะไรอย่างงี้ก็ได้ นะฮะ ประมาณนั้นละกันนะครับผมอาจจะดูกันคร่าวๆแล้วกันนะครับผม ทำไมไม่ทำ quest ให้กูล่ะ โอเค เนี่ยฮะเห็นไหมมันจะมีวิบอกนะครับคือปล่อยได้เลย นะครับแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่เล่น เกมอื่นก็ได้นะครับผมแต่ว่า อาจจะมีบางอันก็ต้องเข้ามากดนิดหน่อยนะครับ ประมาณนั้นอาจจะอย่างงี้ไม่ต้องกดละ มันก็ทำให้ปุ๊บวิ่งไปให้เห็นไหม เออง่ายๆนะฮะ อ่ะประมาณนี้นี่มันทำให้หมดเลย นะครับก็ชิวๆสบายๆนะครับ ภาพก็สวยใช้ได้นะครับผมแล้วก็มีภาษาไทยด้วยน่าจะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ ส่วนระบบอื่นๆก็คิดว่าน่าจะเป็นแนว MMORPG ทั่วๆไปนะ มีระบบสัตว์เลี้ยง มีขี่ ม้าอัปเกรดนู่นนั่นนี่เหมือนปกติ นะฮะ ประมาณนี้ละกันนะครับผม แล้วก็ ตัวเกมนะครับนี่ มันมี พี เค แน่ๆล่ะ นะครับ แต่ไม่รู้จะจะได้ตอนไหน นะครับผมเนี่ย เห็นไหม สงบสุข ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ย เจตนาฆ่านะครับ โจมตีผู้เล่นทุกคนนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู นี่ใช่ไหมปุ่ม พี เค เดี๋ยวทำ quest นี้เสร็จก่อน เดี๋ยวไปหาจัดคน <laughs> นะครับ หาจัดโดนจัดก็ไม่รู้ โอเค นี่นี่เจอคนแล้วเจอคนแล้ว โอ้กระตุกกระตุก โจมตีได้ไหม ทำไงอ่ะ ไม่เห็นโจมตีได้เลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโจมตียังไงได้ เออ ช่างมันฮะ เอาเป็นว่า โจมตีไม่ได้แล้วกันนะ ตอนเลเวลแค่นี้ อืม โอเคครับผม มันมีมันมี พี เค แน่ๆล่ะนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะตอนไหนนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน นะ ก็เดี๋ยวไปดูระบบอื่นๆกันดีกว่านะครับ ผมว่า มันอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ นี่ ระบบอื่นๆที่ว่าก็คือจะมีพวกอ่าเนี่ย สกง skill นะครับผมเนี่ยดูตรงนี้แล้วกัน ชึบเนี่ยมันก็ auto โจมตีเลย มีในเรื่องของเลือกวีรบุรุษนะครับ อันนี้คือ เหมือนประมาณว่าออกไปเลือก ไอตัวตัวเล่นได้ตัวละครนะนะครับผม เพราะมันมีสี่ตัวไง นะฮะ อุปกรณ์เนี่ยผมก็ item ใส่ของ อ่ะประมาณนี้นะครับผมก็กดใส่ได้เลยติดตั้งนะครับ หรือจะอัพเวลเสริมพลังนะครับผมได้หมด อัพเวลก็ใช้ของที่เราไม่ใช้นะครับ มาทำการอัพอุปกรณ์ นะครับให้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 มันเก่งยิ่งขึ้น อะไรประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้ไม่รู้เป็นไรใส่เครื่องมันกากๆมั้งนะครับ เสริมพลังนะครับผมเราต้องใช้พวกใบพวกนี้นะ เสริมไปเลย ชวิงข้ามไป ได้ บวกหนึ่งเหรอ อ๋อ มัน auto แบบนี้ครับผม auto run ไปเรื่อยๆนะ เออ นะครับ พอเถอะนะครับผมก็ไปลองดูแล้วกัน นะครับอ้าวเฮ้ย เลิกก่อนโอเค นะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเกรดนะครับ โอเค ทีนี้ระบบต่อมาก็คือเป็นในเรื่องของ skill นะครับผมซึ่ง skill เนี่ยเลเวลสิบเก้าแล้วนะครับยังไม่มี skill อื่นมาเลยนะครับผม คิดว่าเดี๋ยวนะมันถ้าจำไม่ผิดมันต้องใช้ของป่าวะ อ่ะประมาณว่ามันต้องมี สมุดหนังสือ skill ก่อนนะครับ จำไม่ได้แล้ว อันไหนวะ <laughs> นะครับผม ย้ายไป dungeon เนี่ยมันอยู่แถวนี้นะตัวเข้าดันนะครับผม อันนี้บอกว่าการขายไม่ใช่ อืมการเสริม ช่างมันเอาเป็นว่าถ้าเจอแล้วก็กดเอาแล้วกัน นะครับตัวเกมลืมบอกไปเลยนะครับมันมีค่า status ด้วยนะครับผมนี่ อย่างมันแดงๆเราก็อัพไปเลยครับตัวนี้มัน นี่กดจัดสรรไปก็ได้ ใช่ไหมได้ไหมเอาไม่ได้วะ กดไปดิเนี่ย เบิบ ตัวนี้ใช้ค่าเช่านะครับก็ตามนั้นนะครับผม แฟชั่นนะฮะ มีไหมตัวนี้ยังไม่มีแฟชั่น อ๋อเหลือเหลือเหลือนี่เป็นแฟชั่นวะ อ๋อนี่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 สีทองกันเลยทีเดียว โอเคแฟชั่นมีเสื้อแฟชั่นด้วย ปึ๊บ มันนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ มีเรื่องของสัตว์ขี่อ่ะสัตว์ขี่นะครับ แล้วก็มีขายของด้วยนะอยู่ในนั้นจำไม่ได้ไปลองหาดู สัตว์ขี่ก็อัปเกรดได้โดยใช้หินพวกนี้แหละนะครับผมก็มีหลากหลาย นะฮะนี่มีเสือ เสือตำโปด <laughs> ไม่ใช่เสือเขี้ยวใหญ่เขี้ยวเบ้อเริ่มเลย นะฮะแล้วก็ หมดทางการเปลี่ยนอาชีพครับผม มีเปลี่ยนอาชีพด้วยนะครับก็เลเวลสี่สิบแล้วก็เลเวลร้อย นะครับก็ตามนั้น เนี่ยเหมือนจะมีแสงอยู่ด้านด้านหลังขึ้นมา ประมาณนี้ แล้วก็ ต่อมาก็เป็นพวกกิจกรรมต่างๆอันนี้ไม่ได้เข้าไปดูนะก็ไปลองดูกันเองแล้วกันแล้วก็พวกภารกิจนะผมรับ อของขวัญ ของรางวัลในภารกิจนั้นๆนะครับผม ก็อย่าลืมมาทำกันด้วย อือหือ อีกอันหนึ่ง ร้านขายของนะครับก็มีพวกร้านขายของทั่วไป นี่ พิวพับ นะครับสาย เติมเงินก็จัดไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในเรื่องของ แฟชั่น กระตุกจริงๆเครื่องนี้ ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ นี่ชุดแฟชั่น นะครับทั้งเซตเลยทีเดียวเชียว นะครับ แล้วก็ระบบกิลนะครับผมก็สามารถเลือกเข้ากิลได้ฉายา นะฮะก็ มีอ่ามีนี่ไหม นี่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 ค่าประสบการณ์นะได้อยู่ คือมันจะบอกว่ามี status ไหมนี่ครับมีนะครับผมค่า status นะ ก็ ไปหาครอบครองกันเอาเองแล้วกันเห็นไหมอันนี้บวกอะไรวะเนี่ย skill เสริมแรงโจมตียาวยี่สิบสามโอเคประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ dungeon กิจกรรมนะครับคิดอะไรไม่ออกก็หา dungeon พวกนี้ลง <laughs> นะครับนี่อันนี้ dungeon นะผม น่าจะเป็นรายวันเปล่าวะ อี เอ็กซ์ พี นะหาของมา อัปเกรดตัวละครนะครับก็ พวกนี้ได้เลยนะครับ ระบบเพื่อนนะฮะ กึ๊บนี่มีคน add มาแล้วก็อนุมัติมั่วๆไปนะครับ นี่สมัครพงสมัครเพื่อนไปก็ประมาณนี้ นะครับส่วนเพื่อนทำอะไรได้มั่งก็ขอเข้าตี้นะครับผม ไม่มีอะไรมาก แล้วก็สมุดสะสม นี่สะสม monster นะครับก็คือ อ ใช้ชิ้นส่วนนะครับเพื่อทำการอัป เกรดนะครับเพื่อที่จะได้ ค่า status ถาวรเห็นไหม แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับผม ก็มีอะไรให้ทำเยอะ นะครับอย่างไม่มีอะไรทำก็มาล่าพวกนี้ นะครับเพิ่มความเก่งให้กับตัวเองนะครับ ประมาณนี้ เช่นเดียวกันกับ พวกนี่นะครับผมไอทง item นะหนังสือสะสม item ก็มีเหมือนกัน นี่เห็นไหม บวกค่าพลังโจมตีค่าพละกำลังนะครับผมมีหมดเลย นะฮะ ประมาณนี้ละกัน มีไหมผู้ใช้เวทเนี่ยปุ๊บบันทึก นี่ของปุ๊บอะไรอะ ไม่สามารถใช้ได้ ไม่สามารถใช้ได้ที่ไหนล่ะ <laughs> นะครับนี่อันไหนมีของก็ยังไม่ต้องทิ้งครับผม มาบันทึกตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็อันไหนมีแล้วก็ขายทิ้งไป ได้ของใหม่ๆมาก็เอามา เสริมความแกร่ง นะครับให้กับตัวละครนะครับ แล้วก็อันนี้ห้าสิบนะข้ามไปอันดับครับผมแล้วก็การผลิตอันดับนี้ก็อันดับตัวละครนั่นแหละ นะครับไม่มีอะไรการผลิตครับผมก็มีของ นะครับหาได้จากที่ไหนมันมีบอกหมด นะครับเห็นไหมเอ่ย อยากได้อะไรก็ไปหาเอานะครับแล้วก็ผลิตได้เลย ช่วย นี่ก็รอผลิตแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการ ผลิตไอเทมต่างๆนะฮะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็ผมการตั้งค่านะครับก็จะมี คุณภาพระดับคุณภาพนะ ก็ถ้าเครื่องกระตุกก็ธรรมดาธรรมดาไปนะครับ อย่างเช่น เครื่องนี้นะครับผม โอเคเสียงเพลงประกอบนะครับเสียงประกอบก็แล้วแต่จะปรับแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ก็เอาให้ลื่นแล้วกันนะครับในในในเครื่องตัวเองนะ นะครับวันนี้การลบนะครับก็เลือกเป้าหมายที่ระยะใกล้ระยะไกลนี่แล้วแต่เลย นะครับใช้ของอะไรไหม นะครับก็ตามนั้นนะครับแล้วก็ระบบอื่นๆนะครับไม่มีอะไรมาก เปลี่ยนตัวละครนู่นนั่นนี่นะครับผม โอเค แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวก หนังสือ เห็นไหมแก่งขึ้นนะทำยังไงก็มันมีบอก นะครับว่าให้ต้องต้องทำอะไรบ้างนะครับ รูปเสื้อนี่คือแฟแฟชั่น แล้วก็จดหมายนี่ skill นะครับไอ้ลูกแก้วนี่คืออะไรวะ อันนี้ไม่มั่นใจนะว่าคืออะไร เปิดสิ ยังไม่มีอะไรสักอย่างนะครับช่างมันละกัน อืมเข้ามาที่ร้านค้าเฉยเลย นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกัน นะฮะแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกของ buff นะครับผมแล้วก็ skill นะ อันนี้คือ ชิป warp นั่นเองโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมไปลองเล่นกันดูนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับผม